ถ้าให้ลองนึกย้อนไปปี 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เรื่องไหนดราม่าร้อนแรงสุดในโซเชียลบ้านเรา หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ การเมืองหรือเปล่า หรือข่าวบันเทิง แต่ข้อมูลจากไวไซต์นี่บอกว่าไม่ใช่เลยครับ เรื่องที่คนไทยเข้าไปถล่ม engagement กันแบบมหาศาลจริง ๆ คือ เรื่องสถานการณ์ไทยกัมพูชา
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้น่าตกใจมาก
ครับ 1,200 ล้านครั้งเลยนะฮะ ทิ้งห่างอันดับ2ไปแบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับ
ค่ะ ทิ้งขาดไปเลย
คำถามก็คือทำไมเรื่องเพื่อนบ้านถึงกลายเป็นประเด็นแห่งปีไปได้ล่ะ ครับ มันไม่ใช่แค่ข่าวปะทะกันตามชายแดนที่เราเคยได้ยินมาเป็นพักๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่แค่นั้นแน่นอนค่ะ
มันต้องมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่แน่ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลย ว่าเบื้องหลังความขัดแย้งที่เราเห็นกันเนี่ย มันมีอะไรเป็นเดิมพันอยู่
ใช่เลยค่ะ คือเรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เห็นในข่าวเยอะมาก เราอาจจะต้องมองมันเป็นสองเรื่องที่เกี่ยวพันกันอย่างแยกไม่ออกเลย เรื่องแรกคือ สงครามร้อนที่เกิดขึ้นจริง มีเสียงปืน มีการสูญเสียที่ชายแดน อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนเห็น แต่เบื้องหลังสงครามร้อนที่ว่าเนี่ย มันมีสงครามเย็นที่ดำเนินมานานกว่า 20 ปีซ่อนอยู่
สงครามเย็น
ค่ะ
เป็นข้อพิพาทเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล ที่มีผลประโยชน์ด้านพลังงานมูลค่ามหาศาลเป็นตัวประกันอยู่
โอ้โห สงครามร้อนกับสงครามเย็นที่เกิดขึ้นพร้อมกัน น่าสนใจมากครับ งั้นวันนี้เรามาปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดกันเลยดีกว่านะครับ โดยเราจะอ้างอิงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งบทวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ รายงานข่าวล่าสุด เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนที่สุด
ได้เลยครับ
งั้นเรามาเริ่มที่สงครามเย็นที่ว่ากันก่อนดีกว่าครับ ประเด็นที่คนอาจจะไม่ค่อยพูดถึงกัน แต่จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นหัวใจของปัญหาทั้งหมดเลย นั่นก็คือพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อนทางทะเลหรือที่เรียกกันว่า OTCA ในอ่าวไทย มันคืออะไรครับ มันคือพื้นที่ในทะเลขนาดใหญ่มากค่ะ ใหญ่ประมาณ 26,000 ตารางกิโลเมตร
26,000
ค่ะ ที่ทั้งไทยแล้วก็กัมพูชาต่างก็อ้างสิทธิ์ว่าเป็นของตัวเอง แล้วพื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่แค่ทะเลธรรมดาธรรมดานะคะ จากการประเมินเบื้องต้นเนี่ยเขาเชื่อกันว่าใต้ทะเลบริเวณนั้น มีแหล่งก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันดิบซ่อนอยู่
แล้วมูลค่ามันเยอะขนาดไหนครับ
ตัวเลขที่ประเมินกันไว้คือไม่ต่ำกว่า 20 ล้านล้านบาทค่ะ
20 ล้านล้านบาท โห นี่มันตัวเลขที่เปลี่ยนเศรษฐกิจประเทศได้เลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็มีประเด็นนี้กันมาตั้งแต่ปี 2513 หรือก็คือ 50 กว่าปีแล้ว แต่ผมได้ยินมาว่ามันมีข้อตกลงที่เรียกว่า MOU 2544 นี่ใช่เหรอครับ ที่เหมือนจะเข้ามาแก้ปัญหานี้
ถูกต้องค่ะ MOU 2544 เนี่ย ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหาทางออก แต่กลายเป็นว่าตัวมันเองนี่แหละที่สร้างเงื่อนไขที่ซับซ้อนขึ้นไปอีก ในข้อตกลงนี้เขาแบ่งพื้นที่ทับซ้อน 26,000 ตารางกิโลเมตรออกเป็น 2 ส่วนค่ะ
ครับ
ส่วนแรกคือ พื้นที่ตอนบน ตรงนี้ตกลงกันว่าจะต้องมาเจรจาแบ่งเขตกันให้ชัดเจนไปเลยว่า เส้นเขตแดนทางทะเลของใครอยู่ตรงไหน ส่วนที่ 2 คือ พื้นที่ตอนล่างที่ใหญ่กว่า ตรงนี้ตกลงกันว่าจะไม่แบ่ง แต่จะพัฒนาร่วมกันหรือ JDA
JDA Joint Development Area
ใช่ค่ะ คือเข้าไปขุดเจาะพลังงานด้วยกัน แล้วก็มาแบ่งผลประโยชน์กัน
ฟังดูก็เหมือนจะเป็นทางออกที่ดีนี่ครับ แบ่งส่วนที่ต้องเคลียร์ให้ชัด กับส่วนที่ร่วมมือกันหาประโยชน์ แต่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีแต่แน่ ๆ เลย
มีค่ะ และเป็นแต่ที่สำคัญที่สุดเลย ใน MOU ระบุเงื่อนไขข้อหนึ่งไว้ชัดเจนว่า การเจรจาทั้งสองส่วนนี้เป็นแพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้ หมายความว่ายังไงครับ มันเหมือนจับทุกอย่างมาเป็นตัวประกันเลยหรือเปล่า
อธิบายแบบนั้นก็ได้ค่ะ มันหมายความว่าคุณต้องทำสองเรื่องนี้ไปพร้อมกัน ถ้าการเจรจาเรื่องขีดเส้นแบ่งเขตในพื้นที่ตอนบนยังตกลงกันไม่ได้
ครับ
การพัฒนาร่วมกันเพื่อเอาพลังงานในพื้นที่ตอนล่างขึ้นมาใช้ก็จะเริ่มต้นไม่ได้เหมือนกัน
อ้าว
ทุกอย่างต้องเดินหน้าไปพร้อมกัน หรือไม่ก็หยุดนิ่งไปพร้อมกันทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โห นี่มันเหมือนกับดักที่เราสร้างขึ้นมาเองเลยนี่นา เหมือนบอกว่าคุณจะไม่มีวันได้กินเค้กก้อนใหญ่ตรงหน้า จนกว่าจะตกลงกับเพื่อนบ้านได้ว่ารั้วบ้านเมื่อ 50 ปีก่อนควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วมันก็ติดกับดักนี้จริง ๆ มา 20 กว่าปี อะไรที่ทำให้การเจรจาเรื่องแบ่งเขตมันไม่คืบหน้าเลยล่ะครับ
ปัจจัยหลักๆ เลยมี 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกก็เป็นประเด็นทางเทคนิคเรื่องการลากเส้นเขตแดน โดยเฉพาะบริเวณเกาะกูด
เกาะกูด
ใช่ค่ะ ที่ฝ่ายไทยมองว่าเส้นที่กัมพูชาเคยเสนอมามันรุกล้ำเข้ามามากเกินไป แต่อีกปัจจัยที่สำคัญกว่า และเป็นตัวฉุดรั้งที่แท้จริงเลยก็คือ ความไม่แน่นอนทางการเมืองภายในของไทยเราเอง
หมายถึงการรัฐประหารการเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยๆ แบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา การเมืองไทยไม่เคยนิ่งเลย พอจะเริ่มตั้งลำเจรจา อ้าว เกิดรัฐประหาร เปลี่ยนรัฐบาล คณะเจรจาชุดใหม่ก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่ กระบวนการมันเลยถูกแช่แข็งครั้งแล้วครั้งเล่า
ก็คือเรามีขุมทรัพย์ 20 ล้านล้านบาทรออยู่ แต่เราสร้างกุญแจที่ต้องไขพร้อมกัน 2 ดอก แล้วเราก็ทำกุญแจดอกหนึ่งหายไปตลอดเพราะการเมืองในบ้านเราเอง
สรุปได้เห็นภาพมากค่ะ
เข้าใจเลยครับ นี่คือฉากหลังของสงครามเย็นที่ค้างคากันมานาน แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งประเทศหันมาสนใจเรื่องนี้จริง ๆ มันไม่ใช่แผนที่ในห้องประชุม แต่เป็นเสียงปืนจริง ๆ ที่ดังขึ้นที่ชายแดน อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายครับ ที่ทำให้สถานการณ์มันระเบิดออกมาเป็นสงครามร้อน
จุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นวันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ วันนั้นมีข่าวที่น่าสลดใจมาก คือจสอเทิดศักดิ์สมาพงศ์ทหารไทยไปเหยียบกับระเบิดที่วางใหม่ บริเวณห้วยตามาเรีย จังหวัดศรีสะเกษ
ครับ
จนทำให้ท่านข้อเท้าขวาขาดคำว่าวางใหม่นี่สำคัญมากนะคะ เพราะมันบ่งชี้ว่านี่ไม่ใช่กับระเบิดเก่าสมัยสงคราม แต่เป็นการกระทำที่จงใจเกิดขึ้นในช่วงที่ตึงเครียดอยู่แล้ว
<laughs> เหตุการณ์นี้เองที่ทำให้นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูล ออกมาแสดงท่าทีแข็งกร้าวแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ผมจำได้เลยอ่ะ ท่านใช้คำว่าความเป็นปฏิปักษ์ได้ลดลง แล้วก็สั่งให้หยุดปฏิญญาสันติภาพทุกด้านทันที
ใช่ค่ะ รวมถึงการชะลอส่งตัวเชลยศึกกัมพูชา 18 นายกลับประเทศด้วย ซึ่งนี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าไทยไม่พอใจอย่างรุนแรง
แล้วนั่นก็คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการยกระดับความตึงเครียดอย่างรวดเร็ว บรรยากาศมันมาคุกรุ่นอยู่เกือบเดือน จนกระทั่งระเบิดออกมาเป็นการปะทะครั้งใหญ่ในวันที่ 7-8 ธันวาคม ซึ่งแน่นอนว่าเรื่องเล่าจากทั้งสองฝั่งก็เป็นหนังคนละม้วนเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาลองดูหนังสองม้วนนี้กันหน่อย เริ่มจากฝั่งไทยก่อน เรื่องราวในมุมของเราเป็นยังไงครับ
ฝั่งไทยรายงานว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงใส่ที่มั่นของไทยก่อนในวันที่ 7 ธันวาคม
อือฮึ
และไม่ใช่แค่การยิงเล็กๆ น้อยๆ นะคะ แต่มีการตรวจพบการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักอย่างรถถัง T-55 แล้วก็เครื่องยิงจรวด BM-21 เข้ามาประชิดแนวชายแดน
โห อาวุธหนักเลย
ที่น่ากังวลที่สุดคือหน่วยข่าวกรองของไทยระบุว่าเป้าหมายการยิงของกัมพูชาไม่ได้อยู่แค่ชายแดน แต่ถูกกำหนดพิกัดลึกเข้ามาในแผ่นดินไทย เช่นบริเวณใกล้สนามบินบุรีรัมย์
สนามบินบุรีรัมย์นี่ห่างจากชายแดนกว่า 30 กิโลเมตรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
แปลว่าในมุมมองของเรานี่คือการรุกรานที่ชัดเจนและมีเป้าหมายที่โครงสร้างพื้นฐานสำคัญด้วย การตอบโต้ของเราก็เลยเป็นการป้องกันตัวเอง
ถูกต้องค่ะ นั่นคือเรื่องเล่าจากฝั่งไทย
แต่ถ้าเราข้ามไปฟังเรื่องเล่าจากฝั่งกัมพูชา ผมเดาว่ามันต้องตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงแน่ๆ
ใช่เลยค่ะ ฝ่ายกัมพูชาแถลงว่าไทยต่างหากที่เป็นฝ่ายยั่วยุและเปิดฉากโจมตีก่อนในหลายพื้นที่ และในช่วงแรกกองกำลังของพวกเขายังไม่ได้ตอบโต้ด้วยซ้ำ เพราะต้องการรักษาข้อตกลงสันติภาพ
อ้าว
นอกจากนี้ยังมีการกล่าวหาว่าไทยใช้เครื่องบินขับไล่ F-16 บินล้ำเข้าไปทิ้งระเบิดในฝั่งกัมพูชาด้วย
นี่มันคือสงครามข่าวสารหรือ information warfare ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ชัดๆ เลยนะครับ ไม่ใช่แค่การสู้กันด้วยกระสุน แต่คือการสู้กันเพื่อแย่งชิงความชอบธรรม
ชัดเจนที่สุดค่ะ แล้วมันไปไกลกว่าแค่การแถลงข่าวของรัฐบาลด้วย ทั้งสองฝ่ายต่างกล่าวหากันว่ามีการใช้บัญชีโซเชียลมีเดียปลอม เพื่อปฏิบัติการ I.O.
IO
ค่ะ อย่างฝ่ายกัมพูชาก็ออกมาเตือนประชาชนของเขาว่า มีคนไทยสร้างบัญชี Facebook ปลอม ใช้ชื่อแล้วก็ภาษาเขมร เพื่อเข้าไปปล่อยข่าวปลอม สร้างความสับสนวุ่นวาย
ทำให้เราท่านนี่แยกแยะความจริงได้ยากมาก
ถูกต้องค่ะ
แล้วหลังจากเสียงปืนเงียบลง ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ ณ วันที่ 30 ธันวาคมนี้
หลังจากปะทะกันหนักก็มีข้อตกลงหยุดยิง 72 ชั่วโมงค่ะ เริ่มมีผลตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม บรรยากาศโดยรวมก็ถือว่าสงบลง แต่เป็นความสงบที่เปราะบางมาก เหมือนเดินอยู่บนน้ำแข็งบางๆเลย
ยังมีอะไรที่น่ากังวลอยู่อีกหรอครับ
มีค่ะ หลักๆ เลยคือฝ่ายไทยตรวจพบการบินโดรนสอดแนมของกัมพูชาเข้ามาในพื้นที่ของเรา มากกว่า 250 เที่ยวบิน
250
ค่ะ ซึ่งถือเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอย่างชัดเจน และที่แย่ไปกว่านั้นคือ ยังมีเหตุทหารไทยเหยียบกับระเบิดที่วางใหม่อีก เป็นครั้งที่ 11 แล้ว
โอ้โห ยังมีการวางกับระเบิดเพิ่มอยู่อีกเหรอครับ นี่มันไม่ใช่สัญญาณการลดความตึงเครียดเลยนะ มิน่าล่ะ ไทยถึงยังคงชะลอการปล่อยตัวเชลยศึก 18 นายนั้นต่อไป เพราะสถานการณ์ยังไม่น่าไว้วางใจ
ใช่ค่ะ ในเมื่อยังไม่มีความไว้วางใจ ท่าทีทางการทูตของทั้งสองฝ่ายตอนนี้ก็เลยแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยพยายามเร่งรัดอย่างหนัก ให้มีการเปิดประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือ JBC เพื่อกลับสู่โต๊ะเจรจาให้เร็วที่สุด
ทำไมฝั่งเขาถึงรีบร้อนขนาดนั้นล่ะครับ
บทวิเคราะห์หลายชิ้น ชี้ตรงกันว่าน่าจะมาจากแรงกดดันทางเศรษฐกิจอย่างหนักค่ะ
เศรษฐกิจ
ค่ะ การปิดด่านชายแดนส่งผลกระทบโดยตรงต่อการค้าขาย และชีวิตความเป็นอยู่ของคนฝั่งนั้น นอกจากนี้ ในการสู้รบที่ผ่านมา เป้าหมายหนึ่งที่ฝ่ายไทยโจมตีคือ ที่ตั้งของคาสิโนแล้วก็เครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์
อ๋อ
ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของกลุ่มอิทธิพลในกัมพูชา พอโดนทำลายไปก็เหมือนท่อนนำเลี้ยงถูกตัด เขาก็เลยอยากให้สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็ว
เข้าใจเลย ในขณะที่กัมพูชารีบร้อนอยากเจรจา ท่าทีของฝั่งไทยก็คือไม่รีบใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ รัฐมนตรีต่างประเทศของเราให้เหตุผลว่า การประชุม JBC ตอนนี้ยังทำไม่ได้ เพราะรัฐบาลปัจจุบันเป็นรัฐบาลรักษาการ
อ๋อใช่ มีการยุบสภาไปเมื่อ 12 ธันวาคม
ค่ะ การจะไปทำข้อตกลงใด ๆ ที่มีผลผูกพันกับต่างชาติ จึงเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน บวกกับเหตุผลด้านความปลอดภัยว่า พื้นที่ชายแดนก็ยังไม่ปลอดภัยพอที่จะลงไปสำรวจร่วมกันได้
ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ฟังขึ้น แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เหมือนเป็นการซื้อเวลาเชิงยุทธศาสตร์ด้วยหรือเปล่าครับ ถ้ามองภาพรวมของเกมนี้ตอนนี้ ใครกำลังได้เปรียบกว่ากัน
หากมองในมิติทางทหารล้วนๆนะคะ บทวิเคราะห์ชี้ว่าการสู้รบที่ผ่านมาทำให้ไทยสามารถกลับเข้าควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญหลายจุดได้สำเร็จทำให้เราอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบกว่าก่อนการปะทะ ในขณะที่กัมพูชากำลังเจ็บหนัก จากผลกระทบทางเศรษฐกิจอย่างที่เล่าไป
ครับ
ดังนั้นไทยที่อยู่ในสถานะที่แข็งแกร่งกว่า จึงไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเจรจา สามารถรอให้มีรัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็มที่เข้ามาจัดการอย่างรอบคอบได้
เป็นเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ซับซ้อนจริง ๆ ครับ ต้องใช้ทั้งกำลังทหาร เศรษฐกิจ การทูตควบคู่กันไปหมดเลย สรุปภาพรวมของปี 2568 ที่ร้อนระอุนี้ ก็คือเรื่องราวความสัมพันธ์ไทยกัมพูชามันเป็นเหมือน กลุ่มปกผ้าที่พันกันยุ่งเหยิงไปหมด มีทั้งสงครามร้อนที่ชายแดนที่มีชีวิตคนเป็นเดิมพัน และทั้งหมดนี้ก็มีฉากหลังเป็นสงครามเย็นที่ดำเนินมานานเกี่ยวกับผลประโยชน์ 20 ล้านล้านบาทในทะเล ที่เป็นเหมือนตัวขับเคลื่อนที่มองไม่เห็นมาโดยตลอด
แล้ววิกฤตการณ์ครั้งนี้ก็นำมาสู่คำถามสำคัญที่เราอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันต่อนะคะ ในเมื่อการหยุดยิงก็ยังเปราะบาง รัฐบาลไทยก็เป็นรัฐบาลรักษาการ ความขัดแย้งทางบกก็ยังไม่จบสิ้น อนาคตของขุมทรัพย์พลังงาน 20 ล้านล้านบาทในอ่าวไทย จะเป็นอย่างไรต่อไป
นั่นสิครับ โดยเฉพาะไอ้เงื่อนไขแพ็กเกจที่แบ่งแยกไม่ได้ของ MOU ปี 44 ที่เป็นตัวสร้างทางตันมาตั้งแต่แรก มันจะยังอยู่ต่อไปไหม
นั่นจะคำถามใหญ่เลยค่ะ วิกฤตความขัดแย้งที่รุนแรงครั้งนี้ จะบีบให้ทั้งสองประเทศต้องหาทางออกใหม่หรือไม่ บางทีอาจจะต้องยอมฉีกแนวทางเดิมๆ เช่นแยกเจรจาเรื่องพลังงานออกจากเรื่องเขตแดนไปเลย เอาผลประโยชน์มหาศาลขึ้นมาใช้ก่อน ส่วนเรื่องเส้นเขตแดนที่ละเอียดอ่อนก็ค่อยๆ คุยกันไปทีหลัง
หรืออาจจะไปอีกทางเลย
ค่ะ หรืออาจจะเลือกใช้ทางเลือกสุดท้ายคือนำข้อพิพาททั้งหมดขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ให้คนกลางตัดสินไปเลย ซึ่งก็มีความเสี่ยงในแบบของมันเอง
แปลว่าผลลัพธ์ของการสู้รบภาคผืนดินในวันนี้ อาจจะเปลี่ยนกติกาของเกมล่าขุมทรัพย์ใต้ทะเลไปตลอดกาลเลยก็ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่รัฐบาลชุดใหม่ของไทยจะต้องเผชิญ และเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องจับตาดูกันอย่างยั่งยืนต่อไปครับ